สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเขามาใส่ปุ๋ย แปลงทุเรียน หนึ่งไร่นะคะ กับงานกว่าๆนิดๆนะคะ วันนี้เราจะมาใส่หลังจากที่ทุเรียนเราแตกอ่อนแล้วนะคะทุกคน เราจะมาใส่สูตร ขยายใบคือสูตรเสมอนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ค่ะ ก็ เราเลี้ยงให้ใบแก่ค่ะ ทุเรียนแปลงนี้ก็ โดน เพลี้ยจักจั่นฝอยถล่มนะคะ ทุกคน ใบแรกใบรอบแรกเราไม่ได้ เรา มา ป้องกันเอาใบรอบที่สองค่ะ เนี่ยการใส่ปุ๋ยของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะใส่รอบนอกนะคะ ทุกคนเราไม่โรยเข้าไปในลำต้นนะคะ อยู่ข้างในโรยไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย <coughs> คือการโรยปุ๋ยของเราค่ะ เนาะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเราก็ที่สำคัญก็คือปัจจัยของเขาก็ อย่าลืมน้ำนะคะ ทุกคนค่ะฝนไม่ตกเราก็ต้องให้น้ำเพราะปุ๋ยเนี่ยสูตรนี้ของเราเนี่ย เวลาตกลงไปในพื้นดินเนี่ย ไม่เกินครึ่งวันเขาก็จะละลายแล้วนะคะ ละลายหรือระเหยไปกับอากาศนะคะ ทุกคน เราต้องให้น้ำด้วย เพิ่งจะมาได้ใบนี่นะคะ เราก็เลยเร่ง ขยายใบเนาะเร่งใบให้เขาแก่ด้วย เราก็จะทำการแบบ มาพ่นทางใบด้วยค่ะทุกคน ทางบนก็จะป้องกันนะคะป้องกันแมลง ป้องกันแมลงแล้วก็ ทางใบด้วยจะเป็นสูตรเสมอเหมือนกันค่ะ โคกหนึ่งก็อยู่ประมาณสักกิโลครึ่งค่ะเพราะว่าเขามีอยู่สองต้นเนาะ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยใบกำลัง แตกมาค่ะ การใส่ปุ๋ยของเราก็ประมาณนี้ทุกคน เราก็จะคาดโคนนะคะ คาดโคนออกมาเพราะว่าป้องกัน เชื้อราด้วยข้างล่างนะคะ ทุกคนทางดินเนาะ ให้ทุเรียนของเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบ โคกเขาแบบสังเคราะห์แสง เนี่ย รากเขาก็จะ ไม่เป็นเชื้อราทางดินนะคะ แดดก็สังเคราะห์แสงแต่ทำให้ทุเรียนเรา ไม่เป็นโรคหรือว่า เป็นเชื้อราทางดินนะคะ ทุกคน ตอนนี้ ยอมรับว่าแปลงทุเรียนแปลงของเรานี้ ขาดใบไปหนึ่งรุ่นแล้วค่ะ แล้วเราจะมาทำเอาใบรุ่นนี้ค่ะกำลังขยายนะคะ เราก็จะมาเติมปุ๋ยให้เขาขยายใบ เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ใบก็กำลังเขียว แล้วก็เร่งเอาใบอีกรุ่นต่อไปค่ะ ก็ปีนี้เรากะว่าเราจะเอาลูกนะคะทุกคน จะให้เขามีลูกเนาะ ปีที่แล้ว มันยังเล็กอยู่ เราก็เลยไม่ได้ต้องการ ให้เขามีลูกเร็ว แล้วก็เลย ให้น้ำ ให้น้ำไปลูกลูกเขาร่วงหมดเลยถามว่าเขาเป็นดอกเกือบทุกต้นนะคะ เนี่ยเหมือนลูก ต้นเนี้ยเขาไม่ร่วงค่ะ ก็เหลืออยู่สองลูกค่ะทางสวนนะคะ ขนาดกะว่าจะเอาลูกสิบลูกนะคะเราก็ไม่ได้ว่าจะให้เขามีนะเราก็เลยเร่งน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาในช่วงนั้น ร่วงหมด เนาะ หรือว่าต้นเขายังเล็กอยู่ เราก็เลยมาตัดแต่งกิ่งนะคะทุกคน ตัดแต่งกิ่งเตรียมตัว เนี่ย ก็พ่นยาไปแล้วนะคะเชื้อราหรือว่าจะป้องกันแมลง ตอนนี้เราก็มาเติมปุ๋ยข้างล่างค่ะทุกคน สูตรเสมอเนาะ ข้างล่างด้วย และหลังจากนั้นเราก็จะให้น้ำนะคะ เนี่ยอันนี้คือแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานของเรานะคะทุกคน ปีนี้รอลุ้นด้วยกัน ว่าเราจะตั้งเป้าไว้ประมาณเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับ ดินฟ้าอากาศนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ดวงวาสนาของเราด้วย เรา ต้อง ปัจจัยของเราด้วยว่าเราจะ ใส่ปุ๋ยให้เขาหรือว่าจะเติม ให้เขาสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะทุกคน เรามาลุ้นด้วยกันก็คือ อันนี้ก็คือเป็น แปลงทุเรียนของเราที่เราจะทำปีนี้นะคะทุกคน เนาะปีที่สี่ นะคอยติดตามช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมพาเพื่อนๆมาชมการใส่ปุ๋ยของเราเนาะวันนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนอาจจะพูดรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งเนาะ บางอย่างก็รู้เรื่องบางอย่างก็ไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนก็ ท่านที่ทำทุเรียนท่านก็คงจะรู้เนาะ วันนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ